ก่อนชมวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไข่ต้มทำคลิปต่อๆไปกันนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกๆคน มาพบกับไข่ต้มกันอีกแล้วนะครับ วันนี้คุณพ่อพาไข่ต้มมาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันที่คลองประปา อยู่ที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี แถวๆบ้านของไข่ต้มเองครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ บรรยากาศดีมากเลย อากาศเย็นสบาย ขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ร้อนเลยครับ ว่าแต่คุณพ่อจะพาต้มไปถึงไหนครับเนี่ย ต้มอยากลงไปวิ่งเล่นแล้วอ่ะพ่อ
ใจเย็นๆนะไข่ต้ม พ่อกำลังพาไปกินกาแฟแล้วก็ไข่กระทะที่ร้าน Wai jai cafe
จริงเหรอพ่อ ต้มคิดว่าพ่อพาไข่ต้มมาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นเฉยๆ ที่ไหนได้ พ่อพาต้มไปเที่ยวอีกแล้ว ว่าแต่มันใกล้ถึงร้านยังอ่ะพ่อ ต้มตื่นเต้นจังเลย อุ๊ย พี่เขามาวิ่งกันเยอะแยะเลย เฮ้อไม่เป็นไร ต้มยังไม่วิ่งก็ได้ เดี๋ยวต้มไปร้านกาแฟก่อนดีกว่า
อ้าว ไข่ต้มนับนะ 1 2 3 ชึบ
เย้ เรามาถึงร้าน Wai jai cafe กันแล้ว ไข่ต้มจะกินอะไรดีนะ สำหรับ Wai jai cafe นะครับ จะเป็นร้านกาแฟสไตล์แคมปิ้ง ใครที่เป็นสายแคมปิ้งมาทางนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูบรรยากาศภายในร้านกันดีกว่าครับ สำหรับน้ำผลไม้นะครับ จะมีแบบขวดขายด้วย อันนี้ขวดละ 40 บาทครับ สำหรับที่นั่งภายในร้านนะครับ ก็จะไปออกสไตล์แคมปิ้งนะครับผม นั่งจิบกาแฟชิลๆริมคลองประปากันครับ เมนูแนะนำของที่นี่คือ ไข่กระทะนั่นเองครับ รสชาติอร่อยมากเลย เดี๋ยวไข่ต้มจะให้เพื่อนๆไปดูบรรยากาศภายในร้านก่อนนะครับ ไข่ต้มกับคุณพ่อขอกินไข่กระทะก่อนครับ สำหรับเมนูเครื่องดื่มนะครับ ก็จะมีหลายอย่างเลย เดี๋ยวไข่ต้มจะแปะเมนูไปให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับบรรยากาศภายในร้าน Wai Jai Cafe ที่ไข่ต้มพามาเที่ยวกันในวันนี้ ยังไงไข่ต้มจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆอีกครั้ง สักครู่เดี๋ยวไข่ต้มจะพาไปวิ่งเล่นริมคลองประปากันครับ แล้วพบกันครับ และตอนนี้นะครับ ไข่ต้มก็มาถึงคลองประปากันแล้ว พ่อก็ใจร้ายเหลือเกิน ให้ไข่ต้มวิ่งมาจากร้านอยู่คนเดียว ส่วนพ่อก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับ เชอะเชอะ เดี๋ยวไข่ต้มจะพาทุกคนดูบรรยากาศของคลองประปาแถวบ้านไข่ต้มนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหน ตามไข่ต้มมาเลยครับ สำหรับโซนนี้ของคลองประปานะครับเพื่อนๆ เหมาะสำหรับการมาปิกนิกกับครอบครัว แล้วก็พาน้องหมาตัวเล็กๆ อย่างพวกเรามาวิ่งเล่นครับ สถานที่ปลอดภัยไม่มีเจ้าถิ่นครับ สำหรับไข่ต้มนะครับ ชอบที่นี่มากเลย เพราะว่ามีสถานที่กว้างขวางให้เราได้วิ่งเล่นกัน อีกอย่างไม่ต้องกลัวเจ้าถิ่นมาคอยกัดเราอุ้ยสบายใจมากเลยครับ อยากวิ่งไปไหนก็วิ่งได้ ต้มต้องถึงเวลากลับบ้านกันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้คุณพ่อกำลังพาไข่ต้มขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เดี๋ยวไข่ต้มจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศริมคลองประปาตอนเย็นก่อนนะครับทุกคน ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไข่ต้มด้วยนะครับ ต้มจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ